ได้ของมาแล้วนะครับ ติดตั้งเลย ล็อกไว้ครับ เหมือนที่ร้านไหมวะ ไม่รู้ว่าแท้ปลอมอะ42นี่ที่ติดตั้งคู่มือ ดูสิมีอะไรบ้าง นี่ฮะ มีตัวที่จะ เอาไปใส่ตรงหลอดไฟ แล้วก็มีหลอด LED อันนี้ไฟต่ำ อันนี้ไฟสูง จะมีพัดลมข้างหลัง จะมี ขั้วต่อมาให้ ประมาณนี้ ก็มีปลั๊กมาให้ เราคงไม่ได้ใช้ปลั๊กครับ เพราะเราขับwave 110เราไปติดตั้งกัน
ครับก็มาใส่กันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดน็อต5ตัวนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ถอดน็อตออกทั้งหมดเลย จะมีด้านล่างหลอดไฟด้วยอีกหนึ่งอันนะครับ ก็ถอดออกให้หมด เพื่อจะเปลี่ยนหลอด LED ของเราใส่เข้าไปนะครับ ครับหลังจากถอด ตัว4ตัวนั้นเสร็จก็มา มันจะมีตัวข้างล่าง1ตัวนะครับ เป็นตัวปรับ ความสูงต่ำของไฟนะครับ ให้มันพอดี ไม่แยงตารถคันอื่นนะครับ แล้วเราก็ถอด ที่ครอบแฟริ่งของมันออกมานะครับ แล้วก็จะมีหูเขาเรียกว่ากิฟ2อัน มีกิฟ2ฝั่งก็ถอดออกหมดแล้ว มันถึงจะเอาหลอดไฟออกมาได้ถึงจะเอา ที่ครอบหลอดไฟออกมาได้ก็ได้กิฟออกมาแล้ว2ตัว เราก็ถอดขั้วไอ้นี่ออกมานะครับขั้วของหลอดไฟ แล้วก็หลอดไฟนี่เพิ่งซื้อเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับ ก็เพิ่งแบบ ซื้อมาก็หมดตั้ง200กว่าบาท แต่มันไม่สว่าง แล้วเราก็มา ตัดขั้วนะเราไม่ได้ใช้นะ ขั้วนี้เราไม่ได้ใช้เราตัดออกแล้วก็ แต่งให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถึงจะมาต่อกันได้ ก็ต้องตัดปลายออก ก็สีมันก็ตรงกันเลยนะครับ สีสามารถใส่ตรงกันได้เลย พอทำแบบนี้เสร็จ พอลอกสายไฟออกเสร็จก็ นำหลอดไฟของ LED ของเรามานะ สีมัน ทำให้ตรงกันเลยนะที่ผมซื้อมาจาก Lazada ก็สามารถเอามาต่อใส่กันได้เลยสีตรงกันเป๊ะ หลอดนี้ราคาไม่แพงนะ ซื้อมาแค่ รวมส่งแล้วก็229บาท ถือว่าถูกมากเลยผมว่าไฟ สวยมาก อันนี้ไฟสูงอันนี้ไฟต่ำนะครับ ส่วนตัวที่อยู่ตรงกลางนี่ก็คือไฟสูง อันนี้ไฟสูง ก่อนจะใส่เราก็ใส่สปริงเข้าไปก่อนนะถึงจะใส่ได้เอาสปริง เข้าไปก่อนแล้วก็ยัดเข้าไปต้องออกแรงนิดนึงนะครับก็จะได้ ไฟต่ำจะให้อยู่ข้างบนนะครับไฟสูงให้มันอยู่ข้างล่าง ให้มันได้แบบนี้นะครับ ดันเข้าไปก็จะออกแรงนิดนึง พอใส่เสร็จก็ลองทดลองดูนะสตาร์ทรถดู คือ แสงแบบ ชัดกว่าเดิมมากครับชัดกว่าหลอดที่ผมเปลี่ยนมา คือสุด คือคุ้มค่าตังค์มาก แล้วก็แบบต่อสายไฟเสร็จแล้วก็มาพันให้มันเรียบร้อยนะ ด้วยเทปพันสายไฟแล้วก็เก็บสายให้มันเรียบร้อย พันเก็บสายให้มันเรียบร้อยหรือจะไม่พันก็แล้วแต่ ตามสบายครับ พอต่อเสร็จเก็บสายไฟเสร็จก็ยัดเข้าที่เดิมนะครับ ยัดเข้าที่เดิมไปเลยแล้วก็ประกอบกับ ให้มันครบอย่าลืมใส่น็อตให้มันครบทุกตัวนะครับ ขี่ไปขี่มาอาจจะหลุดได้นะครับ <laughs> ถ้าใส่ไม่ครบขี่ไปขี่มาหลุดได้นะ ถ้าใส่กิ๊บให้มันครบทุกตัวด้วย นะครับ อาจจะใส่ยากนิดนึง เพราะตัวเองไม่ได้เป็นช่างด้วยแหละก็อยาก เปลี่ยนเฉยๆก็เลยถ่ายคลิปเล่นนะ ก็เลยใส่ก็ใส่กิ๊บแล้ว ใส่กิ๊บแล้วก็ใส่แฟริ่งข้างตรงข้างบนเข้าไปนะครับ แล้วก็ประกอบน็อตกลับก็เป็นอันเรียบร้อยก็ เดี๋ยวออกไปเทสกันนะตอนนี้นะ ที่ซื้อมา อันนี้คืออันก่อน ที่จะเปลี่ยน คือไฟมันแบบริบหรี่ริบหรี่มากอันนี้คือเปลี่ยนมาแล้วนะเปลี่ยนมาแล้วรอบนึงนะเปลี่ยนมาได้ 2-3 วันก็ สั่งตัวนี้มาเลย นี่คือตัวที่เราสั่งมาใส่ คือไฟแบบ แต่ผมตั้งมันสูงไป ขันน็อตตัวข้างล่างแบบปรับตัวข้างล่าง ไอ้น็อตตัวข้างล่างมันปรับสูงไป เราต้องปรับใหม่ แต่ไฟแบบ สว่างมาก สว่างแบบเข้าตาคนที่ขับผ่านมาเลยอะ คือแบบสุดอะ คือแบบสว่างมากจริงๆ ก็